พี่แดงคะพี่แดง
อ่าสวัสดีจ้า พี่ชื่อพี่แดงนะอ่าชื่อจริงก็นายมนตรีกาพัฒพงศ์อ่าเป็นผู้จัดการฟาร์มอ่าตัวอย่างบ้านสีปลายที่นี่นะ ที่นี่เขาเรียกว่าฟาร์มตัวอย่างบ้านสีปลายอ่าเรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวจะมีอะไรมั่งเดี๋ยวจะพาน้องๆไปดูกัน
อาจจะเย็นหน่อยเพราะว่าฝนตก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ตำบลตะลีอาย อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี หนึ่งในวิสาหกิจชุมชนที่เติบโตจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เชื่อในพลังของสมุนไพรธรรมชาติ และความร่วมมือของคนในชุมชน เราอยากจะเปลี่ยนสมุนไพรธรรมดา ให้กลายเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันที่ทั้งดีต่อสุขภาพและดีต่อใจของคนในชุมชนไปพร้อมกัน ปีนี้พวกเราตั้งใจที่จะยกระดับคุณภาพสมุนไพรของเรา เราจึงใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต เพื่อให้ทุกคนมั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์จากฟาร์มของเราทุกครั้ง ด้วยแนวทางการพัฒนา คิด ออกแบบ ทดลอง ปรับปรุง พวกเราทีมเฮอร์บินเชื่อว่า ทุกความสำเร็จเริ่มจากการคิดไอเดียใหม่ๆ ว่าสมุนไพรท้องถิ่นสามารถพัฒนาให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างไร เรื่องการออกแบบไม่ว่าจะเป็นสูตรผลิตภัณฑ์ รูปแบบบรรจุภัณฑ์ หรือเรื่องราวของชุมชน เราออกแบบให้ทั้งสวยและใช้งานได้จริง และเล่าเรื่องราวชุมชนได้ในทุกชิ้นงาน และแน่นอนทุกความสำเร็จต้องมีฮีโร่ตัวจริง วันนี้เราจะไปพบกับพี่แดงพี่ยะ และทุกหัวใจสำคัญของตาลีอายเฮิร์บที่จะมาเล่าเรื่องราวตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ พร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย
ค่ะขอขอสวัสดีนะคะยะฟายียะสารอนะคะประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรไทยตะลีอายค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าทางกลุ่มเราเนี่ยถ้าเราผลิตเราเพียงแค่สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเพียงแค่วัตถุดิบที่เรามั่นใจว่าวัตถุดิบของเราดีทีเนี้ยจะมีฐานลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็ว่าก็จะมีความมั่นใจว่าเรามีเครื่องหมายอะไรที่จะการันตีความมั่นใจทีเนี้ยค่ะเราก็มีทั้งมอออมสินวพัฒน์เข้ามามีบทบาทนะคะช่วยปรับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมีมาตรฐานขึ้นมาค่ะทั้งอย.อะไรนะคะของเราทำให้เรามีเครื่องหมายอย.การันตีนะคะคุณภาพของผลิตภัณฑ์เราได้ดีมากขึ้นค่ะ
ก็คือที่นี่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนเลย ชาวบ้านมาเรียนรู้ที่นี่ เสร็จแล้วกลับไปทำที่บ้านไปปลูกผักไปปลูกพืชผักต่างๆปลูกสมุนไพรต่างๆ เสร็จแล้วนำมาจำหน่ายให้กับฟาร์ม ฟาร์มก็จะรวบรวมผลผลิตอีกทีหนึ่งมาแปรรูปเพื่อจะส่งให้กับต่างๆ ยกตัวอย่างเราทำลูกประคบสมุนไพรส่งให้กับทางโรงพยาบาลโรงงานผลิตยาที่อำเภอสายบุรีอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
ทีมเฮอร์บินจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาในส่วนของผลิตภัณฑ์ด้านการตลาด นอกไปจากนั้นยังมีนักศึกษาทีมสื่อที่คอยสนับสนุนกลยุทธ์ทางการตลาด ตาลีอายอาจเริ่มต้นจากสมุนไพรธรรมดา แต่สิ่งที่เราตั้งใจสร้างไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ มันคือการสร้างชีวิต สร้างโอกาส และสร้างคุณค่าให้กับชุมชนของเรา
มากกว่าสมุนไพร
มากกว่าสมุนไพร
มากกว่าสมุนไพร ตาลีอายเฮิร์บ